ทุเรียนหลงหลินชั้นดี
อยู่ที่นี่เท่านั้น
อำเภอเนินมะปรางจังหวัด
พิษณุโลก
บนเขาสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
ไฮฮิลฟาร์ม
สุดยอดแล้ว
ลิ้นหลง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
อันนี้คือ ทุเรียนหลิน ของ เนินมะปรางของพี่สอนนะครับจะเปิดตลาดไวๆนี้ผมไม่เชื่อว่าทุเรียนหลินของอุตรดิตถ์จะมาเกิดที่นี่ได้แล้วก็พลูสวยครับแล้วก็เปลือกจะไม่หนาผมดูผมดูแล้วเปลือกจะไม่หนา ครับ นี่เจ้าของตัวจริงมานะครับนี่คุณพี่สอนผมนึกว่าอายุหกสิบแปด พี่น้องครับคนอายุเจ็ดสิบเก้าเนี่ย เรารักษาสุขภาพได้อย่างเงี้ยได้อย่างไร
เอาทุเรียนชนกันหน่อยครับนายกกับ
หนึ่ง แกแกดูแลทุเรียนด้วยเรื่องสุขภาพคือทุเรียนที่เนี่ยค่อนข้างจะออร์แกนิกนะครับ คือ อ่าแก๊ปนี่ผ่านแน่นอนนะครับ แก๊ปผ่านแน่นอนไม่เชื่อให้มาลองวันที่เท่าไหร่นะครับ
ที่นี่วันที่เจ็ดจะเปิดสวนครับ
วันที่เจ็ดเดือนนี้นะครับ
เดือนนี้ครับ
ตรงกับวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันอาทิตย์จะเปิดสวน
วันอาทิตย์
สวนชื่อสวนอะไรนะครับ
สวนไฮฮิลฟาร์มครับ
ครับไฮฮิลฟาร์ม
โอเค
อยู่ที่บ้านรักไทย
ไฮฮิลฟาร์มบ้านรักไทย
ครับอ่าได้แก๊ปแล้วนะครับ
ครับ
ได้ จี เอ พี
ทุเรียนทุเรียนแปลงทุเรียนของเราจี
ครับ ครับ
เอ พี ทั้งหมด
เนี่ยครับนี่ฝรั่งเอง ชื่อมิสเตอร์โจเคนยา
เอา
ได้ได้ได้
ตรงนี้แปลงนี้ก็จะเป็น ต้นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หลิน ก็จะมี ทางนี้ที่ที่ติดผลต้น
อย่างมันมันดกเยอะๆงี้ไม่เอาออกบ้างเหรอ
ค่ะก็มี
ออกไปแล้ว
อ่าจริงๆออกไปส่วนหนึ่งแล้ว จริงๆดกกว่านี้ ก็ เอ่อบางทีเราก็ตัดแต่งไม่ทัน แถวนี้ก็จะเป็น หลิน แล้วก็โซนต่อไป ก็จะเป็นหลงอย่างต้น ต้นข้างหน้านี้ก็จะเป็นหลงครับ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลงจะสังเกตได้ว่าหลงจะเป็นลูกทรงกลมนิดนึง
อ้วน
นะครับ หลงจะเป็นลูกไข่ นะครับ อันนี้เป็นลูกไข่หน่อย Uh, this is uh, this is Joe. Uh, my name is Son. Uh, welcome to visit our, our farm, High Hill Farm.
Thank you. Thank you.
We are going to uh, open for public uh, this coming Sunday on the seventh.
Beautiful, beautiful, excellent.
Uh, สภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยท่านประธานศศิวรรณศรีพรหมจะมาเปิดสวนชิมช็อปชมสวนทุเรียนไฮฮิลฟาร์มที่บ้านรักไทยวันที่เจ็ดครับ วันที่เจ็ดพฤษภาใครว่างเชิญนะครับ
ครับ อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มมาเองพูดดีๆให้กินฟรีด้วยครับ แล้วถ้าพูดยังไงถึงจะพูดดีหนึ่งอย่าเห็นแก่ตัวสองท่านได้กินของดีแล้วต้องช่วยกันอุดหนุนเราถึงจะอยู่กันได้ เมื่อกี้เห็นทางพี่สอนแนะนำเป็นภาษาอังกฤษว่าวันที่เจ็ดเปิดงานนี้เชิญชวนชาวต่างชาติด้วยแต่ผมเชิญชวนคนไทยให้มาครับ สวนทุเรียนที่นี่ได้แก๊ปละ จี เอ พี นะครับได้ จี เอ พีเรียบร้อยแล้ว
ได้จี เอ พีจี
ครับ
เอ พี ครับครับ
ครับ เป็นสิ่งหนึ่งน่ารักมากนะครับ แกเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับพี่น้องในเขตที่นี่เป็นอำเภอวังทองเนาะ
อำเภอเนินมะปรางครับ
เนินมะปรางเลย
บ้านรักไทย
บ้านรักไทยนะครับ บ้านรักไทยที่
ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางที่นี่อยู่บนยอดเขาสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจากน้ำทะเลครับ ซึ่งความสูงพอๆกับที่บ้านลับแลที่บ้านผามูบอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
โอ้
เราจึงปลูกทุเรียนหลง-หลินได้คุณภาพ เหมือนเหมือนกันครับ
ไม่แพ้ที่ไหนเลย
เหมือนเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ไม่แน่ที่นี่อาจจะอร่อยกว่าต้นตำรับก็ได้ครับต้องมาลองกันของทุกอย่าง
และ
ได้
ลองได้นะ
ถูกต้องจะบอกให้
อ่าของทุกอย่างลองได้จะบอกให้เริ่มหนักเลยเห็นไหมพี่รนถือสองมือแล้วเนี่ยลูกเล็กแต่น้ำหนักดีผมก็เมื่อยมือหมดแล้วครับเพราะถ้าอันนี้มารับก็บอกว่าทุเรียนเนี่ยถ้าเนื้อหนามห่างๆอย่างนี้แล้วก็คมเงี้ยเขาบอกเนื้อจะเปลือกจะบางเนื้อจะดีแต่ผมไม่เชื่อถ้าไม่เปิดให้ดู พอเปิดดูเสร็จแล้วก็ต้องให้พี่กำลังกินเพราะผม
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเปิดดูเดี๋ยว
พี่
ครับ
ต้องเปิดดูครับ
พี่สอนปลูกมากี่ปีแล้วฮะ
ผมปลูกมาสิบสามปีแล้วครับทุเรียนหลง-หลิน ที่ถือนี่คือหลินแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูทุเรียน
นี่ก็หลินนะครับนี่ก็หลิน
นี่คือหลินหลินทั้งหมด
หลินทั้งหมดเนาะ
หลินทั้งหมดครับ
โอ้
หลินนี่จะเป็นทุเรียนที่ เป็นรูปทรงกระบอก หัวตัดท้ายตัด แล้วก็หนามแหลม
ใช่น้ำแหลม
ร่องพูลึก นะครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อ ละเอียดเนียนหวานมันแล้วก็เรียกว่าชิมแล้วก็ ติดใจทุกคนครับ
ในเมื่อเทียบกับทางอุตรดิตถ์แล้ว คุณภาพเป็นไงบ้าง
คุณภาพพอกัน
พอกัน
ไม่หนีกันเลย
ไม่หนีกันเพราะเนื่องจากว่าที่นี่ที่เราก็ได้เปรียบหน่อยนึงตรงที่ว่าอยู่บนยอดเขา
ครับต้องใช้คำนี้เลย
แล้วก็มีพื้นที่ราบเราสามารถดูแล รักษาต้นต้นพันธุ์บำรุงรักษาต้นทุเรียนได้ ได้สะดวกกว่า สะดวกกว่าที่ทางอุตรดิตถ์เพราะว่าอยู่บนยอดเขา
ครับผมเคยเคยไปมาแล้ว
เท่านั้นเอง ที่ต่างกันเท่านั้นเอง
ขณะนี้โลโลละเท่าไหร่ลิ้นหลง่
เอ ออันนี้ที่หน้าสวนอยู่ที่หกร้อยบาทเอ่อครับครับแต่ว่าที่ เอ่อที่ไอคอนสยามก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ
พี่น้องครับ
โอ้โหมันแพงขนาดนั้น
ครับอันนี้อันนี้
พี่น้องพี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับท่านอย่าน้อยใจว่าของของท่านที่มานี้เราขออาศัยบารมีจังหวัดอุตรดิตถ์มาอาศัยเกิดด้วยกับคน ที่อำเภอ เนินมะปราง
เนินมะปราง
ครับที่อำเภอเนินมะปรางโดยเฉพาะของสวนของคุณพี่สอนซึ่งจะเปิดชิมช็อป วันที่เจ็ดที่จะถึงนี้ที่สวนเปิดมาเลยครับที่ ตั้ง จี พี เอส มาที่สวนอะไรครับคุณพี่
สวนไฮฮิลฟาร์มครับ
ไฮฮิลฟาร์ม
ครับไฮฮิลฟาร์ม ก็จะมี จี พี เอส พามาได้เลยครับ
สวนนี้ใหญ่โตพี่น้องสวนนี้ใหญ่โตมากครับสวนนี้จำนวนสองร้อยกว่าไร่จะอยู่ด้านขวามือถ้าท่านเข้ามาจะอยู่ขวามือ ขวามือปุ๊บเห็นทางแยกเลี้ยวเข้ามาเลยครับจะมีคนต้อนรับเขาไม่ไล่พี่น้องออกไปแน่แต่จอดจอดรถให้ดีๆนะครับเพราะที่จอดจะไม่
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ที่จอดรถก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกเกษตรทั้งหมดมีห้องน้ำไว้รับรองสะอาดครับสะอาดแล้วก็ในส่วนทุเรียนเนี่ยถ้าท่านอยากชิมให้มาชิมที่นี่ผมขอต่อรองถ้ามาชิมที่นี่โดยเฉพาะมาจากรายการพี่คำรณนะครับ ท่านได้ชิมราคาถูกแน่
พิเศษครับพิเศษครับ
พิเศษครับ
<laughs> รายการของของท่านคำรณนี่ก็เป็นพิเศษกันอยู่แล้วเป็นแฟนรายการของ ท่านคำรณหวังหวังศรีก็เป็นแฟนด้วยกันนะครับ
ฝรั่งแหลกไล่ไหม
ฝรั่งแหลก You speak
<laughs>
I speak.
You speak
Well, I like durian.
ดูเรียน
Not many Farangs like durian, but I like durian. I love it.
ออสเตรเลีย have durian
No.
เออ
You probably you could probably buy it there, but I've never seen it.
เขาบอกทุเรียนไม่มีเหรอออสเตรเลีย
อ๋อก็ยังพอมีแต่ว่าอาจจะคุณภาพไม่เหมือนกัน ครับครับ
เป็นทุเรียนแช่ฟิตไปครับแต่ถ้าต้นไม่มีแน่นอน
อ๋อเหรออ๋อครับครับ
เป็นทุเรียนแช่แข็งไปซึ่งเป็นเกรดทุเรียนที่คนออสเตรเลียได้กินก็แบบว่า ไม่ได้กินสดๆอย่างนี้ทีนี้คนไทยเรามีโอกาสได้กินแล้วก็ไม่แพงผมบอกว่าไม่แพงกว่าจะได้ลูกห้าปีนะครับ กว่าจะได้กินหลิน
ถ้าลิ้นนี่ลิ้นนี่แปดปี
ห้าปี แปดปีหนักกว่าผมไปอีกครับพี่น้องแปดปีนะ
แปดปี แปดปี ถ้าหลงเจ็ดปี ครับครับต้นนี้ต้นนี้อายุสิบสามปีแล้วครับ
หลง ผมเนี่ยมีความเข้าใจอย่างนี้ครับนักข่าวผมเข้าใจว่าหลินหลงเนี่ยคือ พันธุ์เดียวกันมาวันนี้ผมถึงทราบว่าหลินก็คือทุเรียนอีกอันหนึ่งหลงก็คือทุเรียนอีกอันหนึ่ง
หลินคือต้นพันธุ์เดิมเป็นของเอ่อ นายหลินปัดลาด ที่บ้านผามูบ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนหลงลับแลนั้นเป็นต้นพันธุ์เดิมเป็นของ นางหลงอุประ เป็นต้นพันธุ์เดิมแล้วสวนเราก็ได้ต้นพันธุ์มาจาก ลุงสมบุญเกิดทุ่งยั้ง เป็นหนึ่งในสามเกษตรกรที่กรมส่งเสริมการเกษตร อบรมแล้วก็ขยายพันธุ์ต้นพันธุ์เดิมซึ่งปัจจุบันนี้ต้นพันธุ์เดิมหายไปแล้วแล้วก็ได้ต้นพันธุ์เดิมมาจากที่ลับแลเพราะฉะนั้นสวนนี้ก็จะเป็นสวนมาจาก
ก๊อปปี้มาเลย
ต้นต้นดั้งเดิม
ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกัน
ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกันครับ
ง่ายๆเลยว่าเป็น ดี เอ็น เอ ตัวเดียวกันพี่น้องไม่ต้องกลัวครับท่านไม่ต้องไปไกลถึงอุตรดิตถ์ณวันนี้ หมู่บ้านรักไทยเนินมะปรางมีของดีหลินหลงนะครับที่หมู่บ้านรักไทยมีแน่นอนโดยเฉพาะวันที่เจ็ดบอกว่ามาตามสายพี่คำรณหว่างหวังศรีท่านจะได้ทานของดีและราคาถูก
อ่า
ครับ ครับ
Good good fruit for you แหลกไล่
Well, I enjoy it. I enjoy it.
Yeah, enjoy, enjoy.
Yeah, I like it.
Yum yummy
Oh, very yummy.
very yummy.
ทุเรียนหลินลับแลนะครับลักษณะพันธุ์ก็คือเป็นรูปทรงกระบอกหัวตัดท้ายตัดแล้วก็ร่องพูลึกหนามแหลมนะครับขั้วเล็กแล้วก็เนื้อละเอียดเนียนส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดลีบแล้วก็หวานมันอันนี้บอกได้เลยว่าถ้าคอทุเรียนได้ทานทุเรียนหลงลับแลแล้วเรียกว่าลืมทุเรียนอื่นได้เลยครับแต่ว่าลูกค้าผมหลายๆคนให้ความเห็นแบบเดียวกันว่าลูกค้าที่ผมเอ่อเข้ามาซื้อทุเรียนเดิมทีเดียวก็เป็นคอทุเรียนหมอนหรือชะนีพอมาเจอหลงหลินก็บอกว่าตอนนี้ไม่ต้องไปเอาทุเรียนอื่นแล้วมาเอาทุเรียนหลงหลินก็พอพอใจแล้วนะครับก็ในวันที่เปิดสวนถ้าเกิดใครมาไม่ถูกก็เชิญโทรมาที่ผมได้เลยครับจะบอกทางชื่อสอนนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดครับ
ลินลับแลเจอแล้ว กินหรือยังคะ ลินลับแล
พี่น้องคอทุเรียนสักครู่นี้แนะนำเรื่องหลินไปแล้วทุเรียนหลินนะครับตอนนี้จะมาแนะนำเรื่องทุเรียนหลงเชิญเลยครับ
ครับทุเรียนหลงลับแลนะครับเขาจะมีลักษณะพันธุ์ก็คือเป็นลูกทรงกลมลูกไข่แล้วก็หนามเขียวนะครับลักษณะขั้วจะใหญ่กว่าหลินแล้วก็ก้นก็จะนูนๆหน่อยนึงนะครับเนื้อละเอียดหวานมันถ้าคอทุเรียนที่ชอบก้านยาวถ้าจะเจอหลงหลงลับแลนะครับก็จะมีลักษณะหวานมันเหมือนก้านยาวแต่ว่าจะหวานกว่าก้านยาวหน่อยนึงแล้วก็เนื้อละเอียดกว่า
เม็ดแล้วครับ
นะครับ เม็ดเล็กครับเม็ดลีบ
ราคาครับ
เนื้อเยอะ ราคาราคาอยู่ที่หน้าสวนอยู่ที่สามร้อย สามร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ยไม่แพงครับพี่น้อง
ต่อกิโล
ไม่แพง
แล้ววันนี้ยังยืนยันอีกนะครับว่าถ้าเกิดบอกว่ามาในรายการพี่คำรณพี่สอนลดให้อีกครับ
ยินดีครับยินดีครับแต่ว่า
ครับอืม
ถ้าหากว่าขอทุเรียนที่อยู่ทางกรุงเทพต้องการไปที่ไอคอนสยามหรือที่สยามพารากอนก็นี้ก็จะราคาย่อมลงอยู่ที่หกร้อยบาทต่อกิโลเท่านั้นครับ
แล้วก็ถ้าไปเป็นสาวๆสวยๆมาซื้อเนี่ยคือตอนนี้พี่สอนแกเป็นโสดอยู่ อาจจะให้ฟรีเนาะเผลอๆยกสวนให้เลย แล้วแล้วหลานสองคนนี่สมัยเด็กๆก็ลูกทุเรียนตกใส่หัวไม่เป็นไรเหมือนเทวดามาโปรดลองลองเอาโยนใส่หัวไหมครับ <laughs> อย่าลองจาก
ลองจ้างเลย
นี่คนเก่งเนี่ยหลานตาหลานตาทั้งสองคนเลย
เออ
ทุเรียนทุกลูกจากที่สวนไฮยูฟาร์มก็จะติดแท็กแบบนี้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าท่านลูกค้าซื้อไปแล้ว คุณภาพไม่ได้ตามที่ต้องการ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนคืน หรือส่งไปให้คืนถึงบ้านได้ครับ
โดยนำเอาที่ติดแท็กมาด้วยใช่ไหมครับ
เออไม่เป็นไรเชื่อใจกัน
เชื่อใจกัน
เชื่อใจกันครับ
มันมีมนุษย์ประหลาดขึ้นมาประเภทซื้อที่อื่นแล้ว
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันมาให้ดูหน่อยหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวนี้ครับครับเราเชื่อใจกันเพราะว่าเรามั่นใจในคุณภาพของเราอยู่แล้วครับ
พี่พี่น้องครับ ทุเรียนอ่าผมยังไม่ได้ผ่าแต่ผมรู้สิ่งหนึ่งว่าเนื้อจะดีมากเพราะหนักครับ ทุเรียนหนักนั่นหมายถึงทุเรียนเนื้อดี เนื้อจะแน่น ผมมั่นใจมากเพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคอทุเรียน แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ซื้อเพราะเพื่อนทำทุเรียนเยอะ แต่วันนี้คงต้องซื้อเพราะว่าของราคางี้จะไม่ขอกินฟรีขอบคุณครับ
ลิ้น
หลง ลิ้น
ลิ้นอ่ะโอเค
หลง
ลิ้น ลงค่ะ ลงค่ะ
นี่ครับ มันจะมีเสียงถ้าเกิดว่าทุเรียนแก่จะเสียงโพรกนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าโพรกมากมันก็จะแก่จะนิ่ม แล้วแต่ว่าคนลูกค้าก็จะชอบ บางคนก็ชอบกรอบนอกนิ่มนุ่มใน
เทคนิคเทคนิคท่านหน่อยบอกหน่อยเทคนิคแกะ
ครับ
ทุเรียนวันนี้
เทคนิคแกะถ้าทุเรียนแก่แล้วเนี่ยก็สามารถเ, เจาะที่ก้นมันจะมีรอยพูรอยขีด ก็เจาะตามรอย แล้วก็งัดก็ออกแล้วครับ
โอเคท่านแบะให้ดูเลยครับตรงนี้โอเค
ทุเรียนหลิน เนื้อจะออกมาเป็นเนื้อบางๆแบบนี้กำลังกำลังทานครับ <laughs> อันนี้หลินลับแลปีนี้สีขึ้นดี แล้วก็รสชาติปีนี้รสชาติก็ดีครับรสชาติจะหวานกว่า ขอขอขอจานหน่อยจานกระดาษ
แต่สมัยสมัยหนุ่มๆเห็นที่โยนขึ้นไปแล้วตกมาก็บีเสียบมันแตกพุ๊บๆเลย <laughs> สมัยหนุ่มเนาะ
นี่ครับแกะง่ายครับพูดถึงถ้าถ้าเกิดว่าจะเป็นทุเรียนหลงหลิน ชิมนี้เลย
ขอบคุณครับ
ท่านคำรณ
ผมไม่คิดว่า ผมจะมาชมได้อย่างเดียววันนี้มีโอกาสได้ชิมทุเรียน พันหลง
หลงหรือหลิน
ลิ้นลิ้นเนี่ยนี่
นี่หลิน
อ๋อหลินครับหลินหลินหลิน วันนี้ทั้งทั้งที่ควบคุมเบาหวานอยู่ก็จะทดลอง ว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้เบาหวานเนี่ยมันจะแพ้กันตรงนี้เลยครับ โอ้สุดยอดครับเนื้อละเอียดมากเนื้อละเอียดอ่า เนียนนุ่มลิ้นแล้วก็มันติดมันแต่หวานไม่ไม่มากเท่าไหร่ อร่อยครับอร่อยมาก
ครับผม
กินกินไปแล้วมันมีกลิ่นหอมย้อนขึ้นมาเหมือนเราดมอมกลืนไวน์เลย ถ้าเป็นไวน์ก็เปรียบเป็นไวน์เกรด A มิสเตอร์โจ ดู sample อันนี้เป็น
Let's try the sample.
หลิน this is หลินลับแล uh, smell not that strong.
You Joe
Very creamy.
Yummy.
Very creamy, very creamy.
เชิญครับเชิญครับ
Nice.
เชิญเชิญชิมกัน
ชิมเลยค่ะ
โอเคอ่ะ
วันนี้มีวาสนาได้ชิมหลิน
เดี๋ยวแกะหลงครับ
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวแกะชิมหลงเปรียบเทียบกันความหวานจะต่างกัน
ชอบตรงที่เม็ดไม่มีนี่แหละนะ
ครับ
ค่ะ
เอาน้องยังไม่ได้ชิมเลย นะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผม Right, uh, almost seedless, very small seed.
สุดยอดทุเรียนค่ะ
ยิ่งแหลกยิ่งอร่อย
บอกเลยครับพูดพูดเลยครับ
ลูก นี้จะเป็นหลงลับแลครับหลงลับแลก็จะเป็นรูปทรงเป็นเป็นรูปไข่นะครับ
เทคนิคการปอก
ลูกนี้ สุกแล้วเช่นเดียวกัน ก็หากทุเรียนที่สุกแล้วจะแกะง่ายครับจะสังเกตนะครับ มีรอย รอยพูอยู่ที่นี่ก็เอามีดจิ้มแล้วก็งัด แล้วก็ เอารอยพูตรงนี้มีดจิ้ม
เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบรสชาติ
ครับ
เมื่อกี้หลิน ใช่ไหม
อ่าเมื่อกี้นี่หลิน
อันนี้หลง
นี่หลง
เดี๋ยวโจมาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะกินหลงต่อ
อะไรพวกเราก็จะหลงแล้ว
นี่กำลังท่านกำลังปอกอยู่เลยคือหลง
โอ้อันนี้เนื้อ
โอ้โหเนื้อสวย
นี่หลงครับเนื้อกำลังทาน
เดี๋ยวนะครับท่านแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับอ่าโอเค
หลงลับแล
นายกตรงนั้นเนี่ยเขาบอกสุดยอด
หลงเนี่ยเนื้อจะเยอะกว่าหลินครับ
เนื้อเยอะกว่าแต่ว่า
ราคาก็ย่อมกว่า
เอาย่อมกว่าอีก
เท่าตัว
เอา ก็ถือว่าได้เปรียบสิ
ได้เปรียบครับ
อันนั้นอันนั้นหลงไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้หลง
หลินหลินอยู่ตรงไหนครับ
อันนี้หลิน
ที่ปอก
แพงแน่หลิน
ครับถ้าอย่างผมซื้อล่ะ ผมจะซื้อละ
นายกชิมก่อนครับ
ผมอยากจะแนะนำให้ซื้อหลง เพราะว่าหลินนั่นแพงเกิน
ผมพอมีตังค์ซื้อครับ
ใช่
ครับ
ท่านนายกตังค์เยอะรวย
ไม่ไม่ใช่ครับ ผมพอมีตังค์เพราะเมียที่กิน
อ่าปาร์ตี้โอเค
เชิญครับเชิญครับ เอาลูก
That one is creamy. This one texture quite different.
Yeah, it's a little bit harder.
Yeah.
Not as creamy.
นู้นแล้วไม่อยากกิน
Still tasty.
เหรอ
Yeah.
โอ้อยู่ที่อยู่ที่ taste เนาะ
เด็กกิน
หันมาลูกหันมองกล้องหันมองกล้องมองกล้องอ่ะอย่าเพิ่งเคี้ยว
อยู่ไร
Very nice.
อ่ะ
Excellent.
โอเค
Excellent.
อ่ะเก่งมาก
หลินลับแลครับ เนื้อนิ่มหวานมันละเอียดครับ
ชิมนะครับท่าน
อร่อยมาก อร่อยมาก
อ่าบอก
อืม
รสชาติหน่อยครับท่าน
เหมือนหายเข้าไปในปากเลย หายลงคอเลย creamy
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่นี่เอามา
หวาน
เม็ดนิดเดียวครับ
คุณพลขอแรงหน่อย
คุณพลเองค่ะผมขอไม่ค่อยเป็น
โอเคอ่าพูดได้เลยครับท่าน
ครับ
โอ้
หลินลับแลเม็ดเล็กครับ
เบาหวาน
แล้วก็เนื้อละเอียดหวานมัน
อ่าอันนี้อันนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อ่า เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นทุเรียนตัดจากต้นสดๆเลยค่ะ
อันนู้นอ่าอ่า และนี่ไปเป็นอีกเกรดหนึ่งอ่ะโอเคพี่ยกเลยครับ
อันนี้ อันนี้เกรดนี้ก็เป็นทุเรียนแบบ
ตัดเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ตัด
อันเนี้ยตัดแต่ว่าสุกมากแล้วก็เลยมาขายลดราคาค่ะเหลือโลละสองร้อยค่ะ
ครับ ครับอ่าอย่างนี้หล่นนะ
ค่ะ แล้วถ้าถ้าเป็นลูกเหลืองลูกหล่นก็จะลดให้ลูกค้าเหลือแค่ร้อยเดียวอะค่ะ
อ่า อืมครับผมโอเคได้ครับอ่ะรู้เรื่อง
ไฮฮิลฟาร์มทุเรียนคุณภาพ ไปเปิดท้ายไปเปิดท้ายดูทุเรียนก่อน
อ่าดูทุเรียนเจ้าเก่า
ดูนี่ดูทุเรียนก่อน
โอ้โห
เต็มคันรถเลย
เต็มคันรถข้างในอีก
ค่ะ ข้างในอีก
อ้าวเปิดเลยครับพี่เปิด
เลยค่ะ
อ่าเปิดเลยเนี่ยดู
นี่ครับข้างในอีกข้างบนนะครับ
โอ้เต็มคาราเบลเลยเนี่ย
เหมาเต็มรถเลยถ้าถ้ารถใหญ่กว่านี้ก็จะซื้อเยอะกว่านี้อีกค่ะ
เดี๋ยววันที่เจ็ดมาใหม่นะคะ
ดูอีกทีดิดูอีกทีดิดูทุเรียนอีกทีดิ
ถ้ารถคันใหญ่กว่านี้ก็จะซื้อเยอะกว่านี้อีกค่ะ
ทุเรียนดีไม่มีปัญหา เชิญเลยท่านจ้าที่ไฮฮิลพิษณุโลก <laughs> อำเภอเนินมะปรางห่างเศร้าหายโศก พิษณุโลก ลิ่นหลงยอดเยี่ยมเออเออเออดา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 ดำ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 แน่
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง